ครับช่วงเวลานี้ก็ย่างเข้ามาสู่ในช่วงที่ 2 ของทางรายการแล้วนะครับกับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาหจก.รวมทรัพย์ 5กับผมดีเจแสนราชสีห์นะครับ มื้อนี้จะมาเว้าถึงเทคนิควิธีการของภาคการเกษตรนะครับแลกเปลี่ยนให้พี่น้องได้รับทราบกันนำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนนะครับ เว้าแทรกขึ้นมาในระหว่างที่ผมบอกถึงทุเรียนอยู่ช่วงนี้ก็จะบอกถึงทุเรียนนะครับหลายแน่แต่ในช่วงบางช่วงที่พี่น้องสนใจในคอนเทนต์ใดเนื้อหาใดบอกได้บางคนมีสอบถามเข้ามาว่า บักถั่วเหลืองบักแตงหยองเป็นไวรัสเฮ็ดจั่งใดดีนะครับบางคนบอกว่าถ้าเกิดเราจะปลูกบักถั่วส่งตลาดสร้างรายได้นี่สิปลูกในไร่หรือสิปลูกในสวนสภาพแนวใดมันจะเหมาะสำหรับการ ระบาดของแมงหวี่ขาวนะครับแมงหวี่ขาวนี่เป็นแมงที่ ดูดกินน้ำเลี้ยงจัดอยู่ในประเภทแมงกลุ่มปากดูดนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ปลูกบักถั่วปลูกบักแตงตอนนี้ประสบปัญหาก็คือเป็นใบเหลืองหลาย ผม ยกตัวอย่างถ้าเกิดพี่น้อง มีนากับมีไร่นะครับรูปแบบของนากับรูปแบบของไร่แล้วปลูกถั่วเพื่อการค้าผมแนะนำให้ปลูกในรูปแบบของนานะครับปลูกเทิงคันแท่ใหญ่ๆนะครับ หรือว่าปลูกเทิงคูสระนะครับหรือว่ามีพื้นที่สองฝั่งที่เป็นน้ำฉะนั้นลดการระบาดของพวกกลุ่มแมงหวี่ขาวได้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกน้ำหยดสภาพอากาศแล้งแมงหวี่ขาวจะระบาดหลายแล้วก็จะเฮ็ดให้เป็นใบเหลืองตอนนี้นี่ถั่วเป็นราคานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นใบเหลืองมาอู้เสียดายครับ ก็เดินกับฝากพี่น้องไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนไหนที่ ปลูกถั่วนะครับเทคนิควิธีการป้องกันและก็กำจัดนะครับอาจจะกางมุ้งอาจจะยากนะครับบางคนบอกว่ากางมุ้งนี่ยากฉะนั้นถ้าเกิดว่าป้องกันและกำจัดได้ไหนหนึ่งป้องกันพวกกลุ่มแมงหวี่ขาวนะครับ กลุ่มแมงหวี่ขาว จะต้องบอกพี่น้องนำนะครับกลุ่มแมงหวี่ขาวนี่ต้องป้องกันและกำจัดอาจจะใส่กลุ่ม หนึ่งเลยนะครับเอสตามิปิดนะครับถ้าท่านพี่น้องท่านใดที่ปลูก บักถั่วอยู่ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกับกลุ่มเอสตามิปิด ฉีดพ่นถ้าเกิดว่าทุก3มื้อนะครับถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆน้อยๆนี่นะครับเร่งเลยให้ฉีดพ่นเกือบมื้อเป็นมื้อนะครับเพราะว่ายามูลค่าบ่แพงนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราฉีดรักษาไว้เหมือนเด็กน้อยเลยนะครับเด็กน้อยถ้าเกิดว่าเราจะฉีดป้องกันรักษาโรคเขาก็ต้องฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนตั้งแต่น้อยๆนะครับฉีดวัคซีนไปเรื่อยๆ1 2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือน7 เดือนไปจนถึง2 ปี2 ปีครึ่ง3 ปี3 ปีครึ่งนะครับฉะนั้นบักถั่วคือกันนะครับฉีดป้องกันและก็กำจัดถ้าเกิดว่าสายอินทรีย์ก็จะเป็นสีทุกมือนะครับสายอินทรีย์ก็คือพวกกลุ่มเมทาเลเซียมนะครับบาซิลลัสซับทิลิสนะครับหรือคือจะสลับกันกับพวก น้ำมัน พวกกลุ่มน้ำมันนะครับอย่างเช่นพวก oil นะครับหรือจะเป็น National Oil หรือว่า Petroleum Oil พวกตระกูลไมออยล์ได้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องปลูกบักถั่วก็ฝากไว้เทคนิค กับการป้องกันใบเหลืองนะครับ ตอนนี้ที่ผมขายก็มีหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าพอ feedback กลับมาถ้าเกิดว่าเป็นในรูปไฮ่นี่ค่อนข้างจะป้องกันแล้วก็กำจัดยากถ้าเกิดมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งแล้งแต่ถ้าเกิดแมงหวี่ขาวนี่แพ้น้ำครับถ้าเกิดว่าเราปลูกด้วยน้ำหยดปลูกด้วยสปริงเกอร์นี้ผลผลิตต่างกัน การป้องกันก็ต่างกัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าฉีดสปริงเกอร์นะครับประมาณสัก4 โมง 4 โมงเช้า ให้ หดสปริงเกอร์เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะ บ่ให้มีกลุ่มแมงหวี่ขาว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าตระกูลพวกเพลี้ยไฟพวกแมงหวี่ขาวนี่จะย่านน้ำนะครับ เพราะว่าตัวมันน้อย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปปลูกในรูปแบบของพื้นที่นานะครับ แล้วก็ ในงานนานะมีน้ำนะครับ ฉะนั้นจะตัดวงจรได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าในนามีน้ำแล้วมีปลาอีกนะครับจังซั่นเนี่ย ปัญหาการระบาดของใบเหลืองจะบ่ค่อยมี ฉะนั้นถ้าเกิดว่าไผมีเทิงไฮ่มีเทิงนาเลือกเอาเด้อครับ จะปลูกหม่องไหนเชื่อผมปลูกในพื้นที่ ที่เป็นคันนาดีกว่าคันนาใหญ่ๆหรือว่าจะเป็นคูสาหรือว่าที่ที่กูถมดินไว้บ้านเฮามีที่ถมดิน ปลูกไว้พวกนี้จะป้องกันพวกใบด่างได้ดีนะครับพวกตระกูลใบเหลืองได้ดี แต่ถ้าเปิดเป็นพื้นที่ไฮ่ จุดคุ้มทุนจะหน่อย บางคนบอกว่ามียาป้องกันพวกไวรัสนำบ่ยาป้องกันไวรัสก็คือป้องกันแมงกินปลาตัว แต่ถ้าเกิดว่าเขาฉีดเพื่อจะให้ได้ผลผลิตต่อ ก็มีนะครับ อย่างเช่นกลุ่มแมกนีเซียม DPTA ผลโตแคน แล้วก็เป็นกลุ่ม สังกะสีนะครับฉีดพ่นได้เพื่อจะให้ผลผลิตต่อเนื่องได้นะครับฉะนั้นเทคนิคนี้ก็ฝากบอกพี่น้องแล้วกันนะครับ อาจจะแทรกขึ้นมาแน่เนาะนะครับ เพื่อจะให้เป็น เทคนิคการปลูกต่อไป ถ้าเกิดมีฝนตกดูๆเนี่ยนี่แมงหวี่ขาวก็จะเริ่มหายไปนะครับ แต่ว่าในรูปแบบของพื้นที่ไฮ่ก็แมงหวี่ขาวก็ยังระบาดคือเก่านะครับ เพราะว่าเขาจะไปสนได้มี อาศัย แต่ถ้าเกิดเป็นที่นานี่บ่มีนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่นาอย่างเช่นอำเภอน้ำยืนนี่เป็นพื้นที่ไฮ่ปลูกแมงหวี่ขาวระบาดหลาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทุ่งศรีอุดมน้ำขุ่นเดชอุดมนะครับ ปลูกถั่วนี่พอได้กิน ปลูกเทิงกระแทนาปลูกเทิงคูสาปลูกเทิงที่ดีถมดินไว้นะครับจังนั้นพอได้กินพอได้ขาย แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่อำเภอน้ำยืนก็มีปัญหาแน่ฉะนั้นลูกค้าผมที่เขามาสอบถามก็ต้องป้องกันแต่ตัวน้อยๆครับฉีดป้องกันไว้อย่าให้มีมารบกวนสังเกตเบิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ ในข้างทางต้นผักเกษตรนี่ใบเหลืองใบสอยดำแสดงว่าแมงหวี่ขาวหลายไปสั่นเมืองหัวนะครับฉะนั้นตอนนี้ระบาดหลายผมออกไปนอกสถานที่ออกไปหา พี่น้องเกษตรกรก็ไปเจอนะครับแม้กระทั่งผักสะระแหน่ก็มีแมงหวี่ขาว มีคนเอาไปฉีดนะครับก็ฉีดตายเป็นกระโคบเลยว่าซั่น แต่ว่าก็มาใหม่ฉะนั้นก็นี่แหละครับมันระบาดหลายเพราะว่าแมงหวี่ขาวนี่โอ้ครับ มันเกิดได้ดีเกิดได้ร้ายนะครับอ่ะก็ตอนนั้นก็ฝากไว้แล้วกันเนาะนะครับเทคนิคการป้องกันและก็กำจัดศัตรูพืชที่เอ่ยได้ว่าเป็นพาหะนำโรคไวรัสนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงถัดไปนะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคการทางการเกษตรอีกต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปสิเว้าอีหยังนะครับ ติดตามรายการไปเรื่อยๆแล้วกัน ช่วงนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการนะครับ ติดต่อได้ที่หจก.รวมทรัพย์ 5 อำเภอน้ำยืนครับ